เวลามีน้อยนะ ก็เลยจะขอเป็นวิดีโอรีวิวแทนแล้วกันนะครับ นี่ Galaxy SIII นะ ดูดีไซน์รอบๆข้างนี่เป็นแนวโค้งนะครับ ดีไซน์เป็นโค้ง หน้าจอกระจกโค้งด้วย บางก็ถือว่าบางมากทีเดียวนะครับ มีกล้องด้านหลังนะ แล้วก็รอบๆข้างนี่ก็จะเป็นแบบพอร์ต ไมโคร USB นะครับ มีหูฟัง มีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ ปุ่มกดก็อยู่ด้านข้าง ตัวนี้ก็เป็นปุ่มเปิดเหมือนเดิมนะ ปุ่มเสียงเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีอะไร ปุ่ม home เล็กลงคือขอบด้านข้างเนี่ยบางลงเยอะมากนะครับ
What do you think? You like it? Yeah.
ความลื่นไม่ต้องพูดถึงเลยเป็น quad core นี่แบบ ว่าลื่นมาก
Yeah, very light. And much better battery life as well.
เบาเนี่ย 133 กรัมนะ
It's about 16% longer, the battery life,
ถือว่าเบามากทีเดียว แต่อะไรก็ตามเนี่ยแบบตรงๆว่าแบบสมมติกลับปุ๊บแอนิเมชันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยค่อนข้างเร็วน่าดูเลย
than most standard smartphones.
ทีนี้มาดูทดสอบดีกว่านะ ลองใช้ AnTuTu นะครับ ในการทดสอบผลแล้วก็
And the eye recognition is fantastic to be able to keep your screen up.
test ดู test มันทุกอย่างเลย
Yep.
Wie weet er wat van de GPU? Hm? Nee, hè?
ถือว่า
Can I ask about the
ใช้เวลาพอสมควรนะ
GPU?
Yes, about.
ในการทดสอบ
It's the CPU is a 1.4 quad core,
ตัวสเปคนะครับ
but the GPU, is it the Mali 400?
ไปดูที่ส เปคก่อน
Yes.
นะครับ
400.
สเปคนี่ไม่มีการผิดโผเท่าไหร่นะครับ จอ 4.8 นิ้ว HD Super AMOLED นะครับ 1280 x 720 พิกเซล
Right.
GPU เป็น Mali 400 นะ แล้วก็ CPU 1.4 GHz Quad Core ใช้ระบบปฏิบัติการ Android ICS นะครับ กล้อง 8 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ 1080p ได้ กล้องด้านหน้าเนี่ย 1.9 ล้านพิกเซล แต่ว่าถ่ายวิดีโอ 720p ได้นะครับ มี S Voice นะก็คือประมาณ Siri แหละ แล้วก็ S Beam นะครับ จริงๆก็คืออารมณ์ประมาณAndroid Beam นะฮะ ก็เป็น NFC บวกกับ Wi-Fi Direct ก็มี All Share Cast All Share Play นะฮะ แล้วก็จะมี Samsung Hub Service ใช้ Bluetooth 4.0 แล้วก็มี TouchWiz เป็นเวอร์ชัน UX นะครับ แบตเตอรี่นี่สุดยอดเลย 2,100 มิลลิแอมอันนี้กำลังทดสอบไปเรื่อยๆ กล้องด้านหน้า วิดีโอจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันปรับโฟกัสไม่ได้ เสียดายจริงๆ ตอนนั้นเคยลอง ASUS Transformer Prime อยู่ที่ 10,000 กว่าๆแต้ม เดี๋ยวมาดูว่า S3 จะได้สักเท่าไหร่ กลับมาดูที่รอบๆตัวเครื่องก่อนในระหว่างที่รอนะครับ
Report.
ก็ถือว่าโอเคเลยแหละ แต่ว่างวดนี้ยังแกะได้เหมือนเดิมนะครับ ยังแกะแบตเตอรี่เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะยัง
Okay, I got a question about the
เท่าที่ลองดูนะ
Is it the Mali 400? 400?
They haven't told us, actually. They haven't told us. What you might be able to do is if you go to the
แต่ว่ายังไม่ได้ลองแกะดูเพราะว่า ฝาอยู่ด้านหลังนะครับ มือเดียว แกะไม่ได้เดี๋ยว
website Super Wireless, they'll be able to ask that question.
จะทำให้ที่อุตส่าห์ทดสอบมาเสียหาย หมด
Okay, so they're just on the other side.
รอให้ทดสอบเสร็จก่อนเดี๋ยวจะแกะฝาหลังออกมาให้ดู
Okay, if you've got any other questions, have you had a demo? Have you tried the phone?
Yes, I've tried. Yes, nice.
Yeah? What do you think?
It's nice, but I'm used to the Note.
คะแนนค่อนข้างจะโอเคเลยนะ
You are, okay.
สีขาวนี่สวยมาก
Any new device takes a little while to get used to, and
นะสีดำนี่จะ ออกมาคล้ายๆกับ
Yeah, but
ตัว Galaxy Nexus นิด
if I gonna lay my Note to the side for
นึง แต่สีขาวสวยสวยมากจริง ตัวกระจกโค้งเนี่ยมันแบ
yeah. I mean, the performance obviously is better.
บสวย จริงๆเลยอะ
It's, you know, the battery lasts longer.
yeah,
It's a larger screen.
แล้วก็ขอบที่เป็นเงินตัวเนี้ยสวย
The power consumption is better.
นะครับ
yeah, but I got a custom ROM on it, so
Do you? Yeah.
yeah,
Yeah. Oh, sorry.
Cyanogen,
Okay.
and the battery lasts for 3 days.
Is it 3 days?
Yeah, with moderate use.
Yeah. Did you try all the functions? Have you tried
No,
direct call?
no, I didn't.
No?
ทดสอบของ AnTuTu นี่ค่อนข้างจะนานพอ
It's a nice feature. If you get a text message, you can go directly to call
สมควรเลยแล้วเนี่ย 2-3 นาทีละ
Buddy share, share all your photos.
10,148นะครับ ถือว่าสูงพอสมควร
Nice.
ก็ใกล้เคียงกับ Transformer Prime จริงๆแล้วก็ต้องดูว่า
Nice.
เป็นยังไงเพราะทดสอบแต่ละครั้งอาจจะได้คะแนนแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าแล้วถ้าเราแกะ
Hè? Ja, ik moet even kijken.
ฝาออกจะได้ไหม Just want to see if I can change the battery.
Yeah, you can change the battery. It's you can see on down here.
Yep.
It's click on.
Yep. I just want to try. Not sure if.
It's not possible because.
Oh, yeah. But at least I can have a glimpse. ข้างในก็จะเป็นแบตเตอรี่ Oops. Yeah, I can. ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะออกมาแล้วแกะออกมาเลย มีแบตเตอรี่เปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ใส่ซิมการ์ดแล้วก็ใส่ micro SD ตรงนี้นะ
Ja, je ziet hier hè? Je ook een blauwe achterkant erop doen. Een witte voorkant nemen.
Hm?
Nu kan je een blauwe achterkant erop doen en een witte voorkant nemen.
ดูกล้อง นะเป็น สุดท้ายเลยดูที่กล้อง
Dat is ook al bericht.
Blauw white.
ท้ายคือฟีเจอร์ ของกล้องนะครับ
Not yellow black, but blauw white.
กล้องนี่เปิดปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยยังไม่ถึงวินาทีเดียวอย่างที่เขาคุยในงานนั่นแหละ แล้วก็สามารถกดถ่ายได้แบบว่า ยอดเหมือนกันนะครับ ปรับโหมดเข้าสู่ Burst Shot เนี่ย ก็จะสามารถทำให้เราถ่ายต่อเนื่องได้เลยนะครับ 20ช็อตจึ๊บเห็นไหมสีเงินตรงนี้วิ่งไป แล้วเขาก็จะ processing แล้วก็ทำรูปภาพถ่ายทั้งหมดออกมาก็เป็น 20 ช็อตเลย ก็มีเวลาเท่านี้แหละให้คนอื่นเขาไปรีวิวบ้างนะครับ